ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมขบวนอะไรยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งยิ่งใหญ่มากๆ ก็ ตื่นเต้น ตอนที่เห็นว่าแบบโอ้ คืออนุสาวรีย์ชัยเรามาแต่เด็กนะครับ เพราะว่า เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ขึ้นมาเพื่อมาอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็ ไปเรียนไงโรงเรียนอู้ไงเคยเรียนใช่ไหมใช่ป่ะเออเป็นโรงเรียนเคมีอยู่แถวๆน่ะก็มารู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันเป็นที่ที่เราคุ้นเคยอ่ะแต่เรามาในวันนี้ที่แบบแบบทุกอย่างมันทุกอย่างมันมันมันเปลี่ยนไปแต่ความรู้สึกมันเหมือนเดิมอ่ะมันรู้สึกแบบตื่นเต้นว่าวันนี้แบบ ความความสุขมันมันยังล้นอ่ะเพราะว่าพอมันยืนอยู่ข้างบนใช่ไหมมันมันเห็น ทุกอย่างอ่ะแล้วมันก็เห็นแบบผู้คนที่แบบต่อให้ไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์อะไรมาก็ตามอ่ะแต่ว่าวันนี้มันจะเป็นวันแบบแห่งความสุขอ่ะแล้วแล้วทุกคนเวลาโดนสาดน้ำเขาก็แบบยิ้มแย้มนะ ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากตลอดทั้งทางที่แบบอยู่บนพาเหรดนะฮะก็มีความสุขมากดีใจมากที่ที่ได้เป็นคนที่ ที่ทำให้ทุกคน happy
แต่เราสู้อยู่เลยนะคะบนนั้นหนึ่งต่อแบบว่า
ใช่
สู้แบบตลอดทาง
ใช่เราเราเราก็แบบไม่เป็นไรถ้าทุกคนสาดโปแล้วมีความสุขสาดมาเลย
นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมด้วย
ใช่เมื่อกี้มีกิจกรรมด้วยแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากแล้วก็รู้สึกว่าเออโหแบบแฟนๆเรานี่แบบหลากหลายจังทั้งแบบชาวชาวชาวไทยและต่างชาติก็จริงๆขอบคุณมากเพราะว่าต้องเดินทางมากันแล้วก็มา enjoy กันเพราะว่าโหกิจกรรมมันยาวนานนะวันเนี้ยจากตอนแรกที่ แดดออกใช่ไหมตอนช่วงเย็นๆตัวเปียกแต่ตอนนั้นจำได้ตัวโซกเลยเล่นเล่นเกมจนตัวแห้งอืมแล้วมันมีเกมหนึ่งเป็นเกมนั่งเก้าอี้แล้วเปิดเพลงแล้วก็หยุดแล้วก็นั่งเก้าอี้กันรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเก้าอี้มีค่าขึ้นมาทันทีอยากจะซื้อเก้าอี้แจกทุกคนเลย
ทำไมเลือดนักสู้เรามันแรงจังเลยคะวันนี้ก็
เออ ไม่
แพ้ไม่ได้เหรอคะหรือไง
จริงๆก็จริงๆไม่ได้ ไม่ได้อยากแพ้หรอก แต่ว่าเราต้องชนะเออ ไม่แต่เป็นแฟนก็น่ารักนะเออก็รู้สึกว่า เออความสามัคคีมันมีอยู่ในแฟนๆของเราจริงๆเพราะพอเขานั่งปั๊บเขากันมือออก เหมือนกันเพื่อนออกไปเลย เออ ก็สนุกดีแฟนๆน่ารักมาก
ว่าปกติเราอินกับสงกรานต์ขนาดไหน
จริงจริงๆรู้สึกว่าพอมันเริ่มโตขึ้นอ่ะเราเราทำงานเยอะขึ้นเราก็รู้สึกว่า ไอ้ไอ้ช่วงเวลาสงกรานต์ที่ได้หยุดยาวเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนที่ได้อยู่เงียบๆอะไรเงี้ยแต่พอได้ได้ออกมา enjoy เห็นทุกๆคนอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ต่อให้ผ่านไปกี่ปีอ่ะเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่ ทั่วโลก เขาเห็นแล้วเขามีความสุข เราเชื่อว่าถ้าใครที่ได้มาก็มีความสุขเพราะวันนี้โปได้มายืนอยู่ท่ามท่ามกลางงานสงกรานต์ที่ทุกคนเล่นกันก็มีความสุขจริงๆด้วย อืมแบบจดจำได้ก็เลยแบบถ่ายคลิปวิดีโอไว้
สงกรานต์มันก็มากับท่าเต้นนะท่าเต้นปีนี้เรามีมีแบบ
ท่าเต้น
present มาไหม
มีเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เต้นบนเวทีอยู่เมื่อกี้เต้นบนเวที
ไหนไหนยังไงไหนโชว์เข้าไปหน่อยสิ เออ ไหนเอออ่ะไป
ตอนนี้ใช่ไหม วงเวียนใหญ่ใช่ไหมวงเวียนใหญ่นี่เต้นอย่างนี้
เออ
ปั๊บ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 แต่เมื่อกี้ เต้นแล้วไม่ได้ดูจังหวะ
เออ
ยังไม่หมดรอบเลยเพลงดับแล้วเราก็ต้องมายืนหน่อย
เออ
เออวงเวียนใหญ่ใช่ไหม แต่อย่าไปเต้นที่ไหนนะฮะเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวจะ
เออ
ต้องคานกลับบ้านไม่ได้นะ
เออปกติแล้วเรามีแบบประสบการณ์ที่แบบในความทรงจำเราไหมหรือว่าเคยเห็นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างที่แบบประทับใจหรือแบบร้ายๆ
สงกรานต์ที่ประทับใจอ่ะคือสงกรานต์ที่ที่สีลม แล้วก็ อาร์ ซี เอ เอ่อตอนนั้นมันเป็นช่วงช่วงเรียนมัธยมเรียนโยธินนะฮะแล้วก็ไปกับพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วคือแต่แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันน่ารักมากเลยเพราะว่า สถานที่ที่เล่นน่ะมันน้อย
อ่า
แล้วพอไปแบบทุกคนก็แบบปะแป้งกันก็ฉีดน้ำกันรู้สึกว่า จะมีความสุขเป็นช่วงเวลาหนึ่งในในรอบปีที่มีความสุขมาก แล้วก็ที่ อาร์ ซี เอ ที่ อาร์ ซี เอ ก็ก็สนุกสนานมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบโหเต็มเต็มที่ในวัยที่เราวัยรุ่นขึ้นมาโหแบบบันเทิงมากๆเลยเราแบบ enjoy กับชีวิตเหมือนแบบไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาโดยเฉพาะช่วงนี้ที่เชื่อว่าทุกคนก็ผ่านเหตุการณ์ที่รับรู้กัน กัน รอบๆคือแผ่นแผ่นดินไหวอ่ะก็พอมาเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกว่าโอเคขอให้น้ำอ่ะสาดเข้าไปล้างล้างความสะเทือนใจล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้เกิดความสดชื่นขึ้นนะ
มา อีกเรื่องนึงหลายคนรอคอยกลับมาแล้ว
KinnPorsche เหรอ
เออ
เออ KinnPorsche กลับมาแล้ว
เออ
ก็มีทั้งหลายคนตื่นเต้นและหลายคนก็ ก็ว้าวว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น กับช่องเจ็ดแล้วทุกคนก็ว้าวว่าเฮ้ย อ่ามันมีเหตุการณ์อะไรแบบ ฉันได้อะไรฉันเสียอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ติดตามกันดูเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเรื่อยๆแหละแต่เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่า KinnPorsche มันคือ KinnPorsche เราสามารถ enjoy กับ กับซีรีส์เรื่องนี้ได้ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ติดตามกันที่ช่องเจ็ดครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็รอดูว่า Be On Cloud กับช่องเจ็ดเราจะทำอะไรร่วมกัน อุ๊ยอุ๊ย
เรื่องแล้ว
อุ๊ยพูดอะไรไป
รุ่นเหรอรุ่นเหรอรุ่นเหรอ
<laughs>
มันเป็นไงมันกับแบบว่ากระแสตอบรับเป็นไงแฟนๆว่าไงบ้างครับ
แฟนๆก็ happy นะเพราะว่าเราเรากับแฟนๆได้มีโอกาสรู้จักกันในเรื่อง KinnPorsche อืมทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอชกลับมาแล้ว วันนี้เราโตขึ้นแล้วไงแต่พอชมันคือมันเหมือน freeze เราตอนเด็กไว้อะแล้วเขาก็จำได้ว่าโอเคภาวะนั้นเป็นยังไงการแสดงเป็นยังไงเรื่องเรื่องราวที่ถ่ายทอดถ่ายทอดมันเป็นไงวันนี้เราโตขึ้นแล้วก็เดินทางไปสู่ชายละ
เปิดกล้องไปแล้ว
เปิดกล้องไปแล้วตอนแรกเปิดกล้องที่ปารีสก่อนแล้วก็กลับมาเปิดกล้องจริงๆอ่ะอีกอีกครั้งหนึ่งถ่ายไปอืมหกคิวมั้งครับหกเจ็ดคิวซึ่งมีหลากหลายตัวละครที่เชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบ ต้องประทับใจอ่ะเพราะโปเข้าไปดูแล้วแบบโอ้ทีมงานการจัดเซตทุกคนอันนี้คือกองแรกในชีวิตเลยที่รู้สึกว่า โอ้ทุกคนตั้งใจตั้งใจกันทุกคนทุกภาคส่วนจนกระทั่งแบบสวัสดิการเงี้ยทุกคน happy มากเราก็เราก็มีความสุขแล้ว
เราได้ เบื้องหลังด้วยไหมคะยังไงบ้าง
เราเราได้อยู่ในเบื้องหลังด้วยก็ก็มีในแง่ของเสื้อผ้าบ้างหรือว่า คือจริงๆทุกคนทำงานกันเต็มที่แหละ เราเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการเติม เรียกว่าขอร่วมเข้าไปด้วย เพราะว่าทุกๆคนเขาทำงานของเขาอะอย่างอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าทีมผมทีมบททีมผู้กำกับหรือทุกๆคนสไตลิสต์ทุกคนเต็มที่หมดแล้ว
เฉลยตัวละครไปแล้วด้วยนิดนึง
จริงเหรอ
ว่าเราว่าเราเป็นว่าเราเป็น
อ๋อเหรออ๋อเหรอคือตรินอ๋อใช่ใช่ใช่
ลงยังไง
ใช่แต่คือตรินใช่แล้วคือตรินถูกถูกถูกเฉลยโดยพี่มายไงเพราะพี่มายเขียนว่าธันวาชาย เออก็คือเขาเล่นเป็นธันวาเราเล่นเป็นตรินจริง
spoil เพิ่ม
จริงๆมีอีกหลายตัวละครที่เชื่อว่า เชื่อว่าทางประเทศไทยก็ต้องเซอร์ไพรส์ที่ได้แบบคนคนนี้มาเล่น แต่จริงๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายในในชายทั้งกระทันหันแล้วก็เตรียมตัวมาก็ก็รอติดตามกัน สนุกแน่
ธันวาเขาเป็นลูกครึ่งด้วยไหมคะ เมื่อวานเขามาบอกเขาเขามา
ธันวาเป็นลูกครึ่ง
spoil อ่ะแบบ spoil หลายวัน
อืม ธันวาเป็นลูกครึ่ง
ในในมี spoil แข่งของ
ตรินก็เออ เรียกว่าเป็นเป็นอโปที่โตขึ้นแล้วกันเป็นอโปที่โอ้โหพูดจาฉะฉานแล้วก็ มีความรู้ อืม ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเขามีความรู้ไงเราก็แบบว่าโอ้โหเราก็ต้องแบบอธิบายอะไรให้มันชัดเจน
การบ้านหนักเลยไหมคะ
กันมากหนักมาก แต่แต่ทุกคนก็ทุกคนก็ enjoy ก็มีความสุขเราก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ใน ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
เดี๋ยวจะมีไปต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศยังไงบ้าง
ไม่มีไปถ่ายที่ต่างประเทศแล้วมีน่าจะเป็นพวกแฟชั่นหรือว่าเดินทางไปทัวร์ต่างๆนานา ตอนนี้ plan ถึงสิ้นปีแล้วอ่ะ อืม
จริงๆแน่นเลยเหรอคะแต่ว่าอยู่ไทยเท่าไหร่คะประเทศมีไหมเอ่ย
ไม่ใช่ถึงสิ้นปี อยู่ไทยช่วงนี้ช่วงนี้ถ่ายชายช่วงนี้ถ่ายชายแล้วก็เดี๋ยวบินไปนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปโอ้ ฝั่ง อเมริกาฝั่งตะวันตกก็รอรอติดตามกันนะ
ตอนนี้แบบไวรัลที่เราพูดถึงเรื่องเพศสภาพมันกลับมาคลิปแบบ
อืม
ไวรัลอีกครั้ง
อ๋อน้องต้าอู๋ใช่ไหม น้องต้าอู๋ เขาพูดดีนะ ซึ่งซึ่งโปเข้าใจเขาจริงๆแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ว่าเรื่องราวของคนคนนั้นน่ะ ในในพื้นที่ private zone เขาเป็นยังไง เราไม่สามารถบอกได้เลยว่า คนคนนี้เขามีมุมมองในชีวิตอย่างอย่างไร เพราะเชื่อว่าทุกคนก็มี private zone แม้แต่โปเองก็ตาม
โอเอจะเป็น พัฒนาที่ดีอยู่เรื่อยๆค่ะกลับมาแบบให้แฟนๆได้ชื่นชม
จริงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบ capture moment อย่างนั้นไว้โปก็ โปก็มีครอบครัวมีผู้ใหญ่ดีๆมีคนรอบตัวอย่างเงี้ยมี Be On Cloud เขา สอนแนะนำเราก็เลยแบบ ส่งต่อครับ
อวยพรปีสงกรานต์ที่หน่อยปีใหม่ไทย
อวยพรอวยพรปีสงกรานต์ ไม่สงกรานต์ปีนี้เออเราจะผมพูดตาม
การ
<laughs> หิวข้าวหิวข้าวขอโทษ
ลุยไป
ก็สงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายไม่ใช่แค่ที่ไทยทั้งทั่วโลกเลยก็ขอให้ ขอให้จับความสุขให้ได้ว่าความสุขของเราอ่ะคืออะไรแล้วใช้สิ่งนั้นน่ะดำเนินให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างเช่นที่เกิดขึ้นนะประเทศไทยตอนนี้ก็คือเหตุสงกรานต์ ก็ขอให้น้ำทุกๆหยดที่ผ่านตัวทุกคนเข้าไปเป็นความสดชื่นเพื่อเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไปที่ไหนก็ ก็ได้ดั่งใจที่อยากจะไปครับผมก็เป็นความสุขมากครับทุกคนทั้งคุณและครอบครัวขอบคุณครับ Happy สงกรานต์ Day ครับ